ครับผมผมอีสานอินดี้ Channel ครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเป็นสี่ล้อกลางหรือสี่ล้อเล็กนะครับ ก็โอ้ บอกเลยว่าสวยรถคันนี้สวยนะครับ แล้วก็หมวดประหยัดของเขามาเพียบนะครับ หมวดประหยัดมาเพียบเลย เป็นรถเครื่องเบนซิน เบนซิน แต่มีถังแก๊สแถมให้ด้วย ติดสองระบบนะครับ เริ่มต้นจากเบนซินแล้วก็จะตัดมีระบบตัดแก๊สให้ด้วยนะครับ LPG เป็น Toyota สี่ล้อนะครับสี่ล้อเลย ตอนนี้มาดูคันนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูก็จะเป็นพวกสี่ล้อนี่ครับ
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้ Channel
โตโยต้าสี่ล้อนะครับ แอล วาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ แอล วาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับสี่ล้อ สี่ล้อนี่ก็จะเป็นขับเคลื่อน ขับเคลื่อนสองล้อสองล้อหลังนะครับโตโยต้า ระบบน้ำมัน LPG นะครับสี่สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าเลยนะครับ โอ้โห สวยครับรถคันนี้ ปีเป็น แอล หนึ่ง แอล วาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ปีหกสี่นะครับรถ ว้าว บอกว่ารถมาสวยมากนะครับ ไปดูข้างในเนาะ นี่เลย สภาพจิ๊กนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ โอ้ คือดีแท้เนาะรถ ครับ ตากล้องเข้าฝั่งนู้น เข้าไปเข้าฝั่งนู้นครับตากล้อง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ ครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นี่ครับแต่ก็ยังดีๆอยู่ ครับส่วนเข็มไมล์ เข็มไมล์นี่ สอง สองแสนสี่หมื่นสามพันนะครับ สองแสนสี่หมื่นสามพันนั่งเข็มไมล์ก็ยังไม่ถือว่ายัง ยังไม่ใช้งานเยอะนะครับ ดูสภาพข้างในครับ สวยกิ๊บนะครับ เจ้าของเขาเป็นร้านพวกเกี่ยวกับพวกแต่ก่อนเขาทำเกี่ยวกับวัสดุไม้ นะครับ แล้วก็เบาะเบิกถือว่าสภาพสวยมากนะครับ รถไม่ใช่ขี้ร้ายนะครับนี่ นี่เลยครับนี่ เกียร์ออโต้ด้วย แล้วเจ้าของเขารักษารถดีมากครับดูจากสภาพข้างใน น่าใช้นะครับ ส่วนราคาสุดท้ายราคาสุดท้ายเดี๋ยวผมพาอ้อมดูก่อนราคาสุดท้าย อ่า ส่วนล้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อก็ประมาณนี้มีแบตเตอรี่ให้ด้วย ครับ จี เอส แบตเตอรี่ก็ยังดีๆอยู่นะครับ ส่วนพวกเลขตัวถังตัวถึง คัสซีก็ยังดีๆ ครับคัสซีแบบนี้เลย สภาพรถสวยด้วย อ่าให้แผ่วถ่ายให้ดูเนาะ ถ่ายอ้อมเลยครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ก็ยังสวย ครับตัวใช้งานตัวนี้ก็ยังถือว่า สียังไม่ถลอกนะครับ ดูข้างในนะครับ ถือว่าไม่ผุนะครับ สวยมากนะครับนี่ครับมีถังแก๊สอยู่ข้างหลัง หลังคาเขามุงไว้ให้เลยเราไปเอาออกก็ได้เนาะหลังคาเนาะ หลังคาทำเป็นหลังคารู ยางก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถังน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นครับ หัวเจ๋งเลยครับ หัวเจ๋ง หัวเจ๋งครับ หัวเจ๋งหัวเจ๋ง อ่า ภาษีสองห้าหกนะครับ ยังไม่ขาดนะครับภาษีเนี่ย สวยด้วย น้ำมันฝั่งนี้ครับ ถังน้ำมัน โอ้ สวยนะครับคันนี้ ราคาก็เปิดอยู่ที่ แสน แสนสองห้าก่อนเนาะเข้ามาต่อราคาเอาครับแสนสองห้า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท มาต่อราคากันที่ร้านนะครับ ก็โทรหาคนเมืองลาวก็ได้ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งแปดสี่ แปดสามสี่เก้า นะครับ โทรมาเลยใครสนใจ เป็นรถโตโยต้าก็ สี่ล้อนะครับ เป็นรถใช้แก๊สเกียร์ออโต้ พร้อมใช้งานนะครับ รถไม่เป็นไรรถสภาพดีๆก็ขาย ทางเจ้าของเขาอยากจะขายออกเนาะ รถสภาพสวยมากครับ เพื่อเจ้าของเขาจะขายเนาะครับ สภาพสวยมาก นะครับ เจอกันอีพีหน้าครับผมไปโทรมาเลยนะครับผม ว้าว